สวัสดีครับทุกคนตื่นกันยังครับ นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะครับผมอย่าลืมทานข้าวด้วยนะนี่มิวกำลังจะทานข้าวเลย ตอนนี้รู้สึกแบบไม่ค่อยมีแรงเลยรู้สึกแบบเคอจังเลยครับผมเคอถึงทิศครับ แล้วช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันอ่ะรู้สึกแบบปวงมากๆมันแบบมันปวงเห็นมากๆเลยมันปวงเห็นมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมทานน้ำเยอะๆนะครับเขาบอกว่าถ้าแอบชอบใครอ่ะ ให้บอกเขาให้ทานน้ำเยอะๆเดี๋ยวสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ทำงานกันเหนื่อยไหมเรียนกันเหนื่อยไหมครับผมก็เย็นแล้วอย่าลืมทานข้าวด้วยนะจะได้แบบสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมิวกะว่ากลับบ้านไปจะไปแบบซ้อมกีตาร์เพลงใหม่ดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ฟังเพลงใหม่เร็วๆนี้นะครับผมก็อย่าลืมทานข้าวนะครับผมแล้วก็นอนให้ตรงเวลาด้วยนะครับผมพักผ่อนเยอะๆนะครับเจอกันนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่คอย support คอยสนับสนุนผมมาโดยเสมอนะครับแล้วก็ขอบคุณที่คอยให้ความรักมาโดยตลอดครับผมนอกจากรักผมแล้วเนี่ยอย่าลืมรักตัวเองกันให้มากๆนะครับผมก็ดูแลตัวเองกันให้เยอะๆรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะครับผมมันออกกำลังกายด้วยแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนไวๆนะครับผมเจอกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็เย็นแล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนจะไม่ลืมทานข้าวเย็นนะครับแล้วนี่มิวก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกะว่าจะกลับไปลองซ้อมกีตาร์เพลงใหม่ดูหน่อยเผื่อว่าทุกคนจะได้ฟังกันเร็วๆนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับอย่าลืมทานข้าวด้วยก็ไม่รู้ว่าวันนี้เหนื่อยมาหรือเปล่ามากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าอย่าลืมนอนหลับฝันดีนะครับนอนพักผ่อนกันเยอะๆด้วยนะครับผมเจอกันนะครับ